สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับนี่นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับเหมือนเดิมนะครับ Line ID 0954124443 แล้วก็ อีกหนึ่ง Line ID นะครับ saranrom888 นะครับก็ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเหรียญที่ตรงกับที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับก็ส่งรูปเหรียญมา ใน ไลน์นะครับแล้วผมก็จะทยอยตอบกลับท่านนะครับ แล้วก็เอื่อยๆนิดนึงนะครับพอดีบันทึกคลิปวันนี้ค่อนข้างจะดึกนะครับ 3 ทุ่ม จะครึ่งแล้วนะครับก็เมื่อกี้ก็แกะไปกล่อง2กล่องแล้วนะครับกลางวันไม่มีเวลาแกะนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับก็เนี่ยเมื่อกี้ก็แกะพวกเหรียญชุดนี้ไปนะครับเพิ่งโอนเสร็จไปนะครับก็รีบแกะรีบโอนก่อนนะครับนี่ครับพวกเนี้ย ก่อนหน้านี้นะครับที่บันทึกคลิปไปแล้วก็มาแกะกล่องนี้ก่อนนะครับเป็นเหรียญที่ผมสั่งซื้อมานะครับก็มาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับมีกล่องนี้แล้วก็ มีอีกกล่องหนึ่งก็ยังไม่ได้แกะนะครับก็ มันจะเอื่อยๆนิดนึงนะครับถ้าพูดแบบช้าๆหรือว่ายังไงนะครับก็อย่าว่ากันนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่า ผมซื้อเหรียญอะไรมานะครับวันนี้จากกล่องนี้นะครับ ก็ สักแป๊บนะครับเดี๋ยวแกะดูเลยโอ้โดน ก็ ออกมาแล้วนะครับ เหรียญอะไรนะครับที่ซื้อมานะครับก็ เหรียญที่ผมรับซื้อก็หลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมจะรับซื้อแล้วก็เอามาขายอีกทีนึงนะครับแล้วก็ จะมีลูกค้าสั่งมาค่อนข้างจะเยอะนะครับบางรายการก็ หาให้ไม่ทันนะครับถ้าจะรอเพื่อนๆส่งมาขายอย่างเดียวก็คงจะไม่ทันการนะครับผมก็เลยต้องไปหาซื้อจากกลุ่มซื้อขายมานะครับนี่นะครับอันนี้ก็ซื้อมาได้4เหรียญ นี่นะครับ <coughs> เป็นเหรียญ 5 บาทนะครับ ก็ธรรมดานะครับพ่อค้าถ้า ไม่มีของก็ต้องพยายามหาของให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็ไม่ใช่ใครนะครับลูกค้าก็ เป็น FC ทางช่อง YouTube นี่แหละครับที่ ให้ผมหาเหรียญให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งชนิดเหรียญนะครับที่ <coughs> มีสั่งเข้ามาเยอะนะครับผมก็พยายามหานะครับรอ FC ส่งมาขายก็ไม่ทันการนะครับก็มีส่งมานะครับแต่ว่า นี่นะครับไปรับซื้อในกลุ่มนะครับ มีลงขายในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ นี่นะครับเป็นเพื่อนในกลุ่มซื้อขายลงขายก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ พอที่จะซื้อมาขายได้นะครับ ก็รับซื้อมาขอซื้อมานะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับ จำนวน4เหรียญ เนี่ยสภาพเนี้ยผมซื้อเหรียญละ400นะครับเพื่อนๆ20 บาทนะครับ4 4 16 20 บาทเพื่อนๆส่งให้ผม20 บาทนะครับ ผมโอนกลับไปให้ 1,630 บาทให้ค่าส่ง30ด้วยนะครับ นี่ แบบนี้ขายได้นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ มีบล็อกแผงหลุดมาบ้างหรือเปล่าแต่ผมบอกว่า <laughs> น่าจะยากนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกหมุนเวียนแบบนี้นะครับ มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับถ้าสภาพเนี้ยก็จะซื้ออยู่ที่เหรียญละ400นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็มีสั่งมา มีท่านหนึ่งนะครับที่สั่งมา4เหรียญก็พอดีเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านที่สั่งมานะครับ <coughs> ก็ เหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูเป็นเหรียญ5บาท เป็นเหรียญ5บาทซีรีส์เก่านะครับในหลวงรัชกาลที่9เป็นในหลวงพระเศียรเล็กนะครับซีรีส์เก่าน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับตัวนี้ จะหนักกว่าเหรียญ5บาทตัวบางนะครับวิธีสังเกตวิธีหาเหรียญก็ง่ายๆนะครับถ้าเป็นเหรียญตัวบางก็ไม่ใช่ปี46แน่นอนนะครับก็ต้องดูเหรียญที่มันตัวหนานะครับแล้วก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่9พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ <laughs> แอดมิน Saranrom เริ่มเอื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งกล่องไม่น่าจะไหวน่าจะต้องแกะพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เนี่ยจะเนี่ย สามทุ่มครึ่งแล้ว เพิ่งมาได้แกะกล่อง พัสดุนะครับ ก็กลางวันงานค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆท่านโทรมาผมก็ไม่ได้รับนะครับแล้วก็ถ้าส่งไลน์มาช่วงกลางวันผมก็ไม่ค่อยได้ตอบนะครับผมจะตอบช่วงเวลาดึกๆนะครับเพื่อนๆก็ตอบช้าข้ามวันไม่ได้ตอบก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอยากให้เข้าใจนิดนึงนะครับบางวันก็งานเยอะนะครับผม ทำช่องคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานนะครับตอบไลน์ก็ตอบเองนะครับแล้วก็ทำ2ช่องด้วยทำช่องผู้ชายขายเหรียญด้วยนะครับก็ทำคนเดียวนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับกับเหรียญ5บาทที่รับซื้อนะครับ แบบนี้รับซื้อสภาพนี้นะครับเหรียญละ400บาทนะครับ นี่นะครับก็ตัวติดผลิตน้อยลำดับที่2เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 ยังพบเจออยู่นะครับการันตีได้เลยนะครับยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับเนี่ย ยังเจออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับไม่ไหวแล้วครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ